เดี๋ยวสุกอีแล้วเห็นบ่
บุ
หนึ่งอย่างนี่นี่สูตรแม่นี่หนึ่งข้างเตานี่เนาะ
ย เบยมาเฮ็ดเมนูพิเศษให้แฟนเพิ่น
อันเฮาบ่ล้างมัน
ข้าวมื้อแรกในห้าวัน
ย่านมันสอดเฮาก็เลย
ฮะค่อยๆจะไปคุมย่างมาเติมตามอย่างเอาเขาไหม้ตัวนี้
อืมเพิ่นคือสิแซ่บเนาะ
เขาไหม้นี่หอมปานนี่มึงเด้อ
โอ้ยกินนำแหน่ว่าซั่นไม่ว่าก็ออกกินใหม่คือกันบ่
กินอาหารแซ่บเลย
มื้อหน้าคือมากินนะกับไก่ลูก
อันนี้ก็ทากินพ่อเมียอีหลีตัวนี้
เป็นไทแล้วค่ะอนุโมทนาบุญ
เอานะ
ฮะ
โอ้หนึ่งแบบแม่เนี่ย
แบบไหน
เอ้าหนึ่งข้างหนึ่งข้างอันนี้เนาะ
ไฟมันคือเบิดจ้ะ
ฮะ
ไฟมันคือเบิดจ้ะ
บ่ได้ใส่เตาได้หนึ่งหนึ่งหนึ่งแบบย่างว่าเด้
หนึ่งอย่างวะ
หนึ่งย่าง
หนึ่งอย่างต้องก็หาว่าเนาะอีพอ
เอาอีกเดียวเดี๋ยวสุกอีกแล้วเห็นบ่
บุย
หนึ่งอย่างนี่นี่สูตรแม่นี่หนึ่งข้างเตานี่เนาะ
เบยมาเฮ็ดเมนูพิเศษให้แฟนเพิ่น
อันเฮาบ่ล้างมัน
ข้าวมื้อแรกในห้าวัน
ย่านมันสอดเฮาก็เลยล้าง
ตอนนี้เป็นเวลาอีกกี่นาที
ใส่ว่าเขาเจ๊ยิงว่าเขาอั่นใส่ไก่ใส่ตัวนั้นบ่
เอิ้นล่ะ
เออ มันใส่ผัก
ใส่
มันก็ไปขีดอิหยัง
บ่แม่นมันเป็นลาย
ส่งห้อยซื้อบ่
ซื่อๆน่ะเออ
ราคาเข้าบ่แทน
ได้เห็นบ่บ่ได้ตัวเด้น่ะอีหลี
นี่ละเทื่อแรกเลยนี่เฮ็ดเฮ็ดหนึ่งไก่นี่เพราะว่าไม่เคยทำย่างต้ม อันเฮ็ดมาซุอย่างแล้วแล้วย่างต้ม อันกันคั่วเขาเอิ้นหยังวะซั่วเฮ็ดเบิดล่ะ นี่เมนูแรกอันเมนูบ่ทันได้เคยเฮ็ด
หนึ่งไก่
บ่เคย แม่นบ่บ่เคยหมักบ่เคยเฮ็ดเองเทื่อนะแต่ว่าเคยกินอยู่ อันนี้เฮ็ดเอง เพราะว่าเฮ็ดเอง
นั่นปะนี่นี่ปะ
มันแค่ไม่เถาเลยบ้านต้มมักเข้มๆเด้อเราว่ามักหนึ่งมักมักที่นัวๆก่อนค่อยย่าง
น้ำมันจะออกมันมา
บ่ฮู้แต่ว่าบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อนี่เคยมักเทื่อแรกแต่กินได้บ่กินได้ก็แล้วแต่เพราะว่าบ่อยากมันแรกมันเข้มโพดก็เลยมักมักแบบคือมักย่างนี่ไม่เฒ่าก็เลยว่าต้องมักเข้มๆเด้มักนัวๆก่อนกว่าผู้เทื่อผู้อันนะเพราะว่า มันยังไงล่ะ เพราะว่าหนึ่งเดี๋ยวแซ่บบ่แซ่บก็สิกินลองมึงเพราะว่าถ้าบ่แซ่บก็รอบหน้าก็สิปรับปรุงใหม่เฮ็ดใหม่แบบใหม่
เพราะว่ามันเป็นสูตรแรกเนาะครั้งแรก
เทื่อแรกอีหลีนี่ ไปหาอั่นลักไก่มาโอ้ยบ่แม่น ไปหาอั่นจับไก่มาเฮ็ดอัน
บอกไปเรื่อยๆเด้อรักไก่
จับไก่ของบ่ได้เนาะไปหาลักเอาได้บาด
นี่แนวขีบ
แนวคลิปอันย่างกันมาเลยนี่
แมนไก่หนึ่งอย่าง
มันก็สิจังได๋แหล้วเทื่อแรกเนาะ เสียบเสียบบ่ต้องกินนะห้องบริเฮ็ดเป็นเอ่อหนึ่งเบิดตัว
ปล่อยแล้วเด้อ
บ่ได้หนึ่งเบิดตัวเพราะว่าอั่นไอ้นั่นแยมันบ่สุกไงแยมันบ่นั่นก็เลยบ่ได้เฮ็ดเบิดตัว อยู่นี่มีสองตัว
เอาตัวเดียวแล้วพอจังเพิ่ม
อือฮึเอาแล้วนี่แหละ
บูแบบเปื่อย
แบบ มันจะมีตับด้วย
อย่างนี้โอ้ยอยู่ตั้งหลายคนบอก
แบบยัวเย่แบบจั่งซี้เลยแบบบ้านๆเลยทุ่งๆเลยบ่บ่ต้องอิหยังมากมายนะครับ ก็คือจับสีกๆกินเลยบ่ต้องอิหยังมากมายบ่ต้องบ่ต้องไปซับเสิร์ฟอิหยังพิธีคนคนหนูคนเหนือหรอก แบบ
อันนี้น้ำจิ้มค่ะ
เอา
คุณยายต้อมตำไว้ให้ค่ะคณะละ
ใส่แจ่วอั่น
อันนี้
แจ่วขิงนี่บ่
เออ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 
ฮอดเราบ่เที่ยงคืน
ขอบคุณนะคะ
อู้ลืมลืม
ไก่นึ่งของโปรดอยากกินไก่บ้านนึ่ง อีกสามนาทีพี่น้องขาเบิ่งอาหารเตรียมมาล่อแล้ว
นับเขาดาวถอยหลัง
ยิ่งกว่าเข้าเข้าดาวอัน ปีใหม่
นับเขาดาวถอยหลัง
เบิ่งได้กินนี่แหละเตรียมทาคอยได้นี่
หมูกระทะ
อีกสองนาทีตอนนี้นะคะยี่สามนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีก็คือเลยหกทุ่มไปก็คือเริ่มกิน
เข้าดาวเลย
เริ่มกินได้เลย คือแบบ เวลาจากสองชั่วโมงสามชั่วโมงคือเวลาวันนี้คือเดินช้ามาก
นานมาก นั่งโดดแห้ง
คือห้าวันทำมาเนี่ยก็คือแบบ มือนี่เป็นมือเวลาที่เดินช้าที่สุด
ซุ้มถ่ายกินน้ำจนว่า
คือแบบ
หอมกลุ่น
คือแบบมันอยากมันบริกินอหย่างมันกินแตะเขากับเกลือกับกล้วยมันนี่หามือแล้วเข้าใจว่าพี่น้องว่า ความมันอยากกินมาก
บาดมาไปงานกูเรียกว่าเนี่ยขอกินละลายซะละ
แมน FC เอาของมาฝาก FC กะ ใจดีเอาของมาฝากหลายหลาย
โอ้แบบมันกิน
กำลังอย่างหมูกระทะเจหญิง
กินหลายอย่างเนาะ
พอดีหมูสุกพอดีได้เวลา
บานมิตรผู้เตรียมแนวกินไว้ให้ย่ายกับย่างผุนเห็นบ่ย่างไว้ให้ลูกได้นั่น
แบบปิ้งย่างแล้วเติมทานจนแล้วขอไปนอน
เอาเอามาก่อน
ห้าสิบเก้า
มันอุ่นๆแล้ว
เนอะ จะเข้าทางแล้ว
หกสิบก็ไม่ได้กินนะหนึ่งนาทีถึงจะกินโอ้หนึ่งวิถึงจะกิน
ทองทอง
นับถอยหลังนะคะ
นับถอยหลัง
คือแบบอยากกินอ่ะ
วันที่รอคอยของคุณนิลุยนะคะ วันนี้ก็มาถึงแล้วห้าวันเต็ม
ออกสินออกกรรม
เน้นๆทางไหน
มึงนาฬิกาว่าเคยเอาเพิ่งอีกเด้
น้องแค่หาหมื่นเอาจานนี้ล่ะ ไอ้สี่สิบมื้ออืม
เอาคือแบบถ้าอยู่วัดน่ะ มันมันไม่ได้ทรมานขนาดนี้นะ อยู่วัดก็คือแบบ มันไม่ได้เห็นอาหารไง
เพิ่นก็บ่ได้พากินเนาะอยู่วัด
เออ กินข้าวเดียวก็คือจบ
คนกินมือเดียว
สี่หามื้อแล้ว
แต่อันเนี้ยสี่สิบห้า
ต้องหามื้อ
อยู่นี่โม่กินอยู่รวดมืออยู่เจ้าของนางเบิ่งว่าที่
ว่าจะอีกสี่สิบมื้อแล้วว่าคิดเบิ่ง
อุ๊ยอิหยังนี่นะ ให้ซิมให้ลองมึงก่อนดีบ่มันนัวบ่
บ่ได้ค่ะ
นี่
นี่ดิตรงแล้วนี่
อีกคอวีหนึ่งเกินเป็นมือให้ม่
ได อันนี้คือนี่ตรงเป๊ะแล้วนะคะ
เที่ยงคืนตรงเป๊ะ
อีกวิหนึ่ง
อีกนาทีหนึ่ง
ห้าสี่สามสองหนึ่งได้เลยค่ะ
ไก่ขันละคน
หลักการทั้งสี่บอกไหมคะ
แต่ก็ยุ่งหยอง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 
บอดอกอยากค่ะกินไปหลายปานใดดอก
ฮอตสี่ถักมาฮอตสี่ถักมา เป็นไทยละเมียมาสั่น
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปไปฮอตอ้างฮอตตีเนี่ย
เออ
อนุโมทนาบุญเด้อเฮาสั่นฮอตสี่มา
ถ่ายรูปอ้างฮอตตีเนี่ย
พ่อมันเลยหาเนี่ยอยู่อะไรเลย
โอ้มันได้หลายอย่างบ่ใช่เพิ่นเบิ่งแน่เพิ่นสิว่า
บ่
ก็เบิ่งกับเขาวรอกินได้เนี่ยพี่
บ่ได้กินเลยอันนี้บ่ได้กินเลยบอกเลยนี่นี่บ่ได้กินเลย
อืม
ฮอตสี่ถักมาเป็นไทยละเมียเฮาสั่น
เพิ่นอยุงเทียบเพิ่นก็สิไปกินตีหน่อยเนาะ
มันสิไปกินตีน้อย
มาตี
นั่งนั่งบอกไว้เลยว่า หลังวันที่สิบเจ็ดเที่ยงคืนไปก็คือเจอกันเลยตีน้อยนะมาถ้าเข้าดาวตีน้อยคือกัน อันนี้ก็หมูกระทะอยู่บ้าน
หนึ่งวิแล้วค่ะ เป็นไทยแล้วพี่น้อง
หิวเขา
คือวันเนี้ยกินกินข้าวจี่แค่แบบปั้นเดียว
สาวหิวเขา
เขาไม่พร้อมได้
ล่อกิน อันนี้เป็นเจลอ่ากระไส้ใส่กระไส้ของสูตรของแม่ตอม อร่อยมากมันหอมกระชายนะคะ
เอ้ยเบิ่งของกิน
อื
อันนี้แม่ก็
อื
ม
ม
ย่างไว้ให้
ใช่
ของกินคนออกกินไหมจังได้มาหลายค่ะแค่บัดนี้อ้วนกินไว้มาล่ะ
ใช่ กระใส่ก็ขิงเย็น
อยากข้างๆนี่กินไรบ่ได้ดอกเพราะว่าท้องบ่ได้รับอาหารมาด่วนแล้ว
เอา เอาว่ะเอา
กระซ้ายแล้วเนาะ
กับข้าวคนออกสินใหม่นะคะเบย
กินกิน
เป็นไงแม่
มาเด้อก่อนเอ้ย
เจ็บอยู่บ่มีแห้งยาวอยู่บ่เบ
แฟนเพิ่นหนึ่งหายได้หนึ่งไก่ของโปรดแฟน
ย กะทิเสียอยู่ตัวแฟนเป็นคนหนึ่งให้กินเนาะ
ตั้งตั้งไหนแล้วเพื่อแหลกอีดีได้เนี่ย
แซ่บ
เพราะว่า
เสียบอยู่ตัว
เอามัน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 
หนัง
ก็มันจับกล้วย มันเปื่อยดีอยู่
โอ้ยก็สิเปื่อยเติบอยู่ตัวโดนคักหลาย
เติมทานจนเมื่อย
ไผเติม
พ่อ
ใครเติมใครเติมเข้ามาไปเลยไปไกล
ฮะก็ค่อยเลยไปคุ้มย่างไปเติมตามเพียง
อื
เอาเขาไม้ตัวนี้
มเป็นคือสิเสียบเนาะ
เขาไม้นี่หอมปานนี่มึงเดียวเขาเลย
เอ้ย
หนึ่งเปื่อยพอดีเนาะมันเปื่อยค่ะ
เมียแล้วหนึ่งเขาไม่ไปให้ความบ่
บางอาหาร
เขาไม้นี่
แล้วคือเบิ่งมายายตอบแล้วแห่งมันเฮ็ดกับข้าวให้ลูกกิน เที่ยวตาถาม
แบบเปื่อยเลย แบบแบบเปื่อยแบบอื้อหือเลยนะ
แบบยุ่ย
แบบจุยซี่มาก
อื้อหือ
โอเคนิ่ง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 เอาแม่
เดี๋ยวใจเย็น
เมื่อไรใจเย็นเย็น
อุ้ยปุ่มปุ่มเอามาเฮ็ดแม่มิ่งมิ่งมิ่งเฮ็ดแน่
อ่ามันหลายผลเด้
น้องนิดนึง
น้ำมันปุ่มออกมา
ตักออก
รอบหน้า
เอาตัว
น้องยังไง
เอาพักใส่
ความนัวบ่
แม่น
นี่ได้ใส่หนีบ่ได้บ่
เพราะว่าบ่เคยเฮ็ดอีหลีแม่แม่อีแม่ว่าต้องเฮ็ดนัวๆแล้วน่ะ
เออ
เออเออแล้วเราเฮ็ดนัวเฮ็ดนัวกว่านี้
เป็นที่ของคนหรอกอืม
มันก็พอดีเลยเด้
คุณน่ะแบบจิ้ม
มันต้องให้มัน
นี่แต่ว่าเป็นตะแก่
จำกับแซ่บอยู่หอมอยู่ตอนเด่นความหอมนะมันมันข้าว
อืมเอา
ก็ได้อาจารย์ปรุงเอง
เนื้อย่างพี่น้อง
อืม อืมมันก็สิเสียวเขาเนาะ
กินใส่กินขวาเด้มือนี้
เลิศ
ก็เสียอะไรแม่
เริ่มสิอิ่มแล้วเด้อนี่
เอา
ท้องมันบ่ได้รับดุล
สุกแล้ว
ไม่ได้กินโดนเนาะ
แม่นเลยกินเบิดซุอย่าง
โอ้ยกินน้ำแนวสั่นไม่ว่าก็ออกกินไหมคือกันบ่
อืมอืมอาหารเที่ยวให้กัน
เวลาเขามากินกับไก่ลูก
อันนี้ก็ทายกินพ่อเมียอีหลีตุน
เป็นไทยแล้วค่ะอนุโมทนาบุญ
มา
ฮะ ออกกินด้วยกันบ่
มา
ตากินพร้อมเมียเด้กินเป็นหมู่เมียเด้
มา
โอ้ยอย่ามาบอหน้าเหรอ
หมูถามนะว่าไปนอนบอกโอ้ยกระถาที่เขาคุณว่า
ตากินข้าวเป็นหมู่เมียเด้
ไปกินแล้วรอบนึงแล้วตัวผม
อันนี้ยังกับปุ่นอยู่บ่นี่เอา
ไม่ทำรักไม่อยากเลยเหรอ
เพิ่นอยากค่ะเพิ่นสิกินได้ส่ำใดเนาะ
เอ้าเคยไม่กินไก่ย่างเลยบ่
อืม
เริ่มอิ่มแล้วกันมา
ความสุขของคุณนายแม่วันที่รอคอยนะคะ หลังจากที่ถือศีลอดมาห้าวันเต็ม กินได้แต่กล้วยเขาแล้วก็เกลือพี่น้อง
อืมอืมมันอืม
สาธุอนุโมทนาสาธุกับคุณนายแม่ด้วยนะคะ เป็นให้แล้วพี่น้องหนึ่งไก่แซ่บๆฝีมือป้าป๋าให้รางวัลเล่าแน่อุตส่าห์เราไปเติมทานเติม
มันเป็นมันเป็นยังไงอย่างนี้
ขอบคุณแล้วไง
อย่าง
เนาะ
ขอบคุณค่ะ
บอกอย่างเนี้ยมันหลับบอกมันเป็นหมาคนใส่
หนึ่ง โอเคนะคะ บ๊ายบายค่ะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ บ๊ายบายค่ะ
โอนจากความไม่หอมแก้มเมีย